1 นาทีกับอาหารดีมีประโยชน์
ความเครียดส่วนใหญ่เป็นปัญหาของจิตใจ ส่งผลต่อต่อมใต้สมอง หมวกไต หลั่งสารแห่งความเครียด เมล็ดฟักทองมีทริปโตเฟนอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งร่างกายใช้แปลงเป็นเซโรโทนินและเมลาโทนิน ที่จะช่วยบรรเทาความวิตกกังวล หากร่างกายมีทริปโตเฟนน้อยเกินไป ก็สามารถนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า และความผิดปกติทางอารมณ์อื่นๆ อีกด้วย และในเมล็ดฟักทองยังเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยไพรไบโอ ซึ่งสารอาหารนี้จะช่วยให้ร่างกายของคุณควบคุมระดับของเซโรโทนินและเมลาโทนิน ซึ่งทำให้ระบบการนอนหลับพักผ่อนเป็นปกติ
สนับสนุนโดยเมล็ดฟักทองตรามือ แค่แกะเปลือก อารมณ์ก็เปลี่ยน